สนับสนุนโดยฮาตาริ ดีไซน์ใหม่ตอบโจทย์ทุกความสวยงาม บอกลาทุกความร้อน
บางคนได้ตังมาข้าวไม่ยอมกินขนมไม่ยอมกินเอาไปซื้ออะไร ยายฉันดูไอ้ที่เดินมาคลองเคลงคลองเคลงคลองเคลงในเปล่าจากสองข้างนะไม่ใจได้ลูกแก้วจากไปแคลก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 เชื่อเราว่า นะคะ เรื่องไม้ฟรีก็คือไม้ไอติมที่ไปซื้อมาแล้วทำอาวุธอย่าให้ครูเห็น ไม่ยอมกินข้าวไม่ยอมกินขนมเอาไปซื้อไม้นั้นมา แล้วมาเล่น อีกอย่างหนึ่งลูกแก้ว เป็นกิจกรรมเขาเรียกว่าอะไรนะ การละเล่น
พื้นบ้าน
พื้นบ้าน เล่นได้ไม่ให้เล่นไม่ห้ามแต่หนึ่งต้องระวังห้ามนำลูกแก้วไปใส่ในไหน ในปากในข้อติดไปแล้วตายไก่เดือดร้อนแล้ว ครูลงครูครูก่อนแล้วระดับแรก ฮะ แล้วเวลาเรียนเล่นได้ไม่ได้ บางคนได้ตังมาข้าวไม่ยอมกินขนมไม่ยอมกินเอาไปซื้ออะไร ยายฉันดูไอ้ที่เดินมาคลองเคลงคลองเคลงคลองเคลงในเปล่าจากสองข้างนะไม่ใจได้ลูกแก้วจากไปแคลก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 เชื่อเราว่างไว้
ปลากัดกันปลากัด
เออปลากัดมาใหม่แล้วเออ ครูจุฬารัตน์ไปเอาแจ้ช่องฟีดไว้เมื่อวานเดี๋ยวฉันไปดูก่อนว่ายังอยู่เลยไหม เฮ้เฮ้เฮ้ ครูจุฬารัตน์กับเอาแจ้ช่องฟีดมาเช้าเมื่อคืนเมื่อวานจะเอาไปทำอะไรแต่ว่าเอามาจอดกินวันนี้ เออปลาแบงค์พาปลาซิวมา ของพี่มันใช่ไหม เออไม่รู้ปลากัดหรือปลาซิวแต่นี่ปลากัดไม่ให้ไปเจอ อันนี้อันนี้อันนี้ซื้อใช่ไหมคุณจุฬารัตน์ไปซื้อหน้าโรงเรียนฉันเห็นฉันเสียสักตึกว่าตะเล่นะ
ซื้อ ซื้อที่ร้านที่ร้านตัดผมมัน
เออร้านตัดผมมันปลากัด
ที่ร้านตัดผมตรงข้ามกับร้านจ่าจ้าง
มาโรงเรียนกันเออไม่แก่บอลปลากัดเวลามาโรงเรียนนะ ไม่แก่จุมากัดปลาที่ก้อย
ตรงข้ามกับร้านจ่าจ้าง
เออเจอได้ที่เจอได้เจอดีเลยนี่ไม่มีเหรอ เงินได้ไม่เท่าไหร่ตั้งสามสิบทีนี้ไปดูมาซื้อมา ฮะ โรงเรียนมาเรียนหนังสือไม่ใช่บ่อนปลากัดหรือบ่อนตีไก่ เข้าใจหรือยัง ไอ้นี่จักเดียวก่อนถ้าว่าก็ปล่อยป้าไปแก้ก้นตรงว่าเจ้ามาก่อยปล่อยกับพอเจ้าจิต ไอ้นี่มาโรงเรียนมาเรียนหนังสือ แล้วก็ไม่แย่มากัดปลาเล่เล่รุ่นไปได้เลยเป็นหนังก็ปลาอยู่ใต้ต้นไม้ เล่เล่รุ่นไปได้เลยเขาเป็นหนังดีดอกแก้วอยู่ใต้ต้นไม้โคนต้นไม้ลูกไปเล่นุ่มเด็กกันนั่งลูกเป็นลูกเป็นลูกเป็นลูกไปแล้วมันต่อยลูกแก้วกัน ได้เลย ยายได้ยินนะเวลาเดินนั่นดังกรอกแกรกกรอกแกรกฉันริบหมดเลย ฉันริบมาทุกปีใครซื้อของเล่นมาเข้าโรงเรียนมาฉันริบหมดนะจำไว้เลยกลับไปบอกผู้ปกครองด้วยแล้วบอกให้ตรงอย่าบอกเลื่อห้ามบอกนะ
บอกไอ้กรอบ
บอกให้ครบเล่นปันรือกับเล่นปันนั้น อย่าเคี้ยวอย่าต่อเติมฉันไม่จอบ ได้ยินหรือยัง ปสามทุกคนรับทราบ อ้าวทั้งหมดลุก แยกเข้าเรียน